เสียเสียเราต้องเข้าใกล้กันหน่อยเสีย
On แล้ว on แล้ว
ผมว่าเราต้องขยับไปไกลๆเลยเพราะว่ามันมันเป็นแนวตั้งอ่ะ
อันไหน หนูขยับตูดไปหลัง
เราต้องเป็นอย่างนี้มันมันไกลมากเลยมันเป็นแนวตั้ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงฮะ
อ่า
อ่า
อ่ะขยับมานี่ขยับมานี่ขยับมานี่ไหม
เสียเข้ามาหน่อยเสียเสียเสียเออ
อ่า
สวัสดีครับ เจ็บมากเลย
ขออนุญาต เปิดโทรศัพท์เพราะไม่เห็นคอมเมนต์ครับมันไกลมาก
อ่า ส่องแป๊บ
พี่บอสจะอมฟันก่อน
เล่าเล่าให้เขาฟังว่าทำไมวันนี้ถึงต้องแบบโฟกัส
ให้ผมเล่าให้ผมเล่าอ่ะ ก็วันนี้ครับผมเมื่อวานไป
พูดดีๆอย่าพูดโทรศัพท์
ไม่คือวันเนี้ยเป็นวันแรกที่ได้ใส่วันวันเนี้ยเมื่อวานไปหาหมอมาหาหมอฟันมาหาหมอบอสมาคือจะดัดฟันใส
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาให้เราลอง
แล้วเราก็ต้องเมมปากมันไว้
ให้เราลองทดลองการใส่รีเทนเนอร์ครับแต่ว่าผมเพิ่งได้เมื่อกี้เลยก็เลยแบบลองใส่ดูเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาต้องใส่ยี่สิบสองชั่วโมงถึงยี่สิบสี่คือถอดได้แค่ตอนกินข้าวเพราะฉะนั้นก็เลยต้อง
อะไรนะ
อืม
ฝึกให้ชินก่อนที่จะจัดจริงๆครับ จะได้เห็นผลแบบ เราจะได้แบบเห็นผลเลยไงแบบ
อ่าเดี๋ยวซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ทำให้มีวินัยอะไรเงี้ยอืม
ยงบอกว่าพี่ฟอร์ด
แต่
congrats นะครับ บัณฑิตชุดแดงคนนั้นบัณฑิตป้ายแดง
ขับรถแดงแรงไม่เดินแต่ไม่มีหมามาเดินก็เลยกินรถแดงเย้เพราะเราจะไปเชียงใหม่ไปนั่งรถแดงกัน
ใช่ครับผมไป
Very good
ผมขอเปิด YouTube ก่อนครับ
แต่แต่ ผมว่าวันนี้มีคนไม่อ่านไลน์กลุ่ม
ว่า
ผมเปิดด้วย
ปัจอยู่แล้วเป็นประจำ
เออ มันไปไปละตอนมันไป
มันจะมีหนึ่งคน
มันจะมีหนึ่งคน
สลับกันไปมา
แล้วทำไม YouTube Music
ใช่ซึ่งปกติมันมันจะเป็นยูไง
ใช่
ทำไม YouTube มันต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ
อะไร
มันต้องเป็นแนวตั้งไม่เป็นแนวนอนอ่ะ
มันก็เขาเปลี่ยนเทรนหรือเปล่า
เปลี่ยนไมค์อ่ะ
และพี่พีทต่อไปขับขี่เรียบร้อยยังคะ ผมต่อไปขับขี่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
อ่า
คือ
ลูกอมมัน
ติดฟัน
คือตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าใบขับขี่จะหมดอายุ
ไม่
จนพ่อถามขึ้นมาว่า
น้องเธอเข้ามาหน่อยน้อง
จนพ่อถามขึ้นมาว่าเอออย่าลืมไปต่อใบขับขี่นะเดี๋ยวมันหมดอายุไอ้นี่ก็แบบจะไปหมดได้ยังไงเพิ่งจะต่อไปเอง
อ่า
มันจะไปหมดได้ยังไงกัน
หยิบขึ้นมาดูโชว์พ่อขึ้นมาดูเลยประมาณเดือนตุลาเอ้ยตุลาพฤศจิกหมดตั้งแต่ยี่สิบห้ามกรา
เดี๋ยวผมถ่ายรูปลง
นี่ไง อ้าว
ก็คือแต่ยังไม่เกินหนึ่งปีก็เลยก็เลยแบบว่าสามารถแบบต่อออนไลน์ได้
แต่ไปได้หนึ่งปีหนึ่งปี
เอ้าเหรอปกติเขาแบบถ้าไม่เกินหนึ่งปีมันจะแบบไม่ไม่ไม่ผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยังก็ยังมีเวลาอยู่ถ้าเกิดไม่เกินหนึ่งปีก็คือสามารถเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์ด้วยก็คือดูคลิปอบรมออนไลน์แล้วก็หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปรับไปแต่ถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งปีปุ๊บก็ต้องไปทำข้อเขียนด้วย
อ๋อ
จะเอ๋
ใช่
ลงปวดฟัน
อืม
เป็นไงล่ะ
เบลอื่นพี่เขาถามว่าปวดฟันอยู่ไหมคะ
ไม่ปวดแล้วครับผม ดีขึ้นแล้ว แต่เดี๋ยวต้องหาเวลาไปเอาฟันคุดออกจริงๆนะตีสุดท้ายเอาฟันคุดออก
เอาฟันออก อ๋อโอเค
เอาฟันออกนี่หมดปากแล้ว
มีพี่แฟนคลับบอกว่าบอสเลิกเล่นรีเทนเนอร์ก่อน
ไม่ได้เล่นนะ
จริง
ไม่ได้เลย อ้วน
อารมณ์อารมณ์เหมือนคนจัดฟันใหม่ๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
มีคนบอกทุกคน
แรกแรกแรก
เป็นไหม
แรกแรกชอบยิ้มจะมันไม่ต้องยิ้มเห็นฟันมันไม่
มันไม่ได้ยิ้มไม่ได้ยิ้มเห็นฟันเลย มันติดอยู่ตรงฟันเนี่ย
แต่ยิ้มไม่เห็นฟันนี่
ไม่ขำว่ะ
มันเหมือนแบบว่าเรา
ทุกคนสอนเต้นทัชดาวหน่อยค่ะ
อะไรนะครับอ้า
อ่า
เป็นยังไงนะ ลืมไปแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ยังไงนะ
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก
ทำไมไม่มีคอมเมนต์
นักร้องชื่อดัง มาสอนเต้นเพลงติด top chart อันดับหนึ่งให้เราดู
ยองวอนที
น้องวอนทีดีใจด้วย
ไม่ใช่
อ่ะ
ทัชดาวทัช
เขามาแรงเขา
มาแล้ว
ดาว
มาแรง
Touchdown นะครับผมทุกคน อ่ะ
นี่เราเปิดถ้าเราเปิดเพลงเราจะโดนโดนบล็อกไหม
เพลงเขาเองไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวขอ
ไม่โดนหรอกมั้ง
มาเจต้าตูดิโอเอา มาเจต้าบล็อกก็ไปขอปลดบล็อกมาเจต้า
เออ ไปขอปลดล็อกจากมาเจต้า
เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะเปิดใน Facebook ปิวเลย
ฟิลเลย
เปิดรอบเดียวใช่ใช่ต้องไลฟ์ใหม่แล้วร้องร้องสดแล้วกันมา
จริงเหรอ อ่ะ
เออเชิญยังไงนะ
ได้เจอ
พี่บอลเลิกอมรีเนอร์ก่อน
ไม่ได้อมนะ อมเหรอ
มันพูดอูอีอูอีพูดไม่ชัดอะตอนเนี้ย
ทุกคนหลังจากนี้ไปผมจะฝึกนะฮะ ฝึกของการใส่รีเทนเนอร์นะ เหมือนพูดถอด
แต่วันแรกผมไม่เป็นอย่างนี้นะพูดตรงๆวัน
ไม่เป็นเหรอ แล้วเป็นยังไงวันแรก
มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอมอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริง
ทำได้ไงวะ
For those who confused about what our boss is doing now, he just uh life start to producing his life uh how to say อะ
เอ อ อ่า
วีเนี่ย
เป็น
veneer ไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่อ
อินวิ
อ่ะอันนี้อันนี้เขาวัดจากจากฟันแล้วปะ
Invisalign Invisalign
อันนี้อยากวัดฟันเลย
and this is the first day of him for using นะ
ได้ ใช่
So
yeah มา
โอเคเรามาต่อกันกับ
กี่คนอ่ะ
Touchdown
อ่า ยังไงนะแป๊บนึง เดี๋ยว อ่าได้เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือนทัช
เหมือนทัชดาว
มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาว
ไปบนฟ้า หนึ่งนับดาว
ตอนนี้ไม่ต้อง
แย่
ใช่ไหม
ใจ
สงสัยหนึ่ง
แย่
เฮ้
สองเรื่องของ
อ่
เร
เรา
า
ฮึบฮึบ
เธอ
า
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างไหนก่อนนะ
อันนี้เรา
เออ
แล้วก็ No you got me oh my lovely
เงา ก็
Lovely
yeah
ใครยังไม่เต้นนะครับจะเข้าไปเต้นกันได้นะครับ
ใช่อย่าลืมไปเต้นกันนะครับทุกคน
พี่เป็นแบบว่าฟอร์ดพูดไม่ชัดได้เป็นปีอย่าว่าบอส
โอ้ย
อุ้ย
ไม่
ร้องไห้แล
เราบอกเขาไป้แล้วว่าได้พูดไม่ชัดเพราะฟัน
ว
เพราะใช่เพราะเราใส่
ที่เราใส่
เพราะเราไม่ใช่คนไทยบอกเข้าไปเราอินเตอร์
ใช่เรา
เออเรามันเด็กอินเตอร์บอกเข้าไป
โอ้
โอ้
อ้าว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 
เราเล่นนะ
อุ้ย
ขำน้ำตาไหลเลย
อย่ามามองด้วยสายตาอย่างนั้น
ช่วงนี้ยิ้มยิ้มเสน่ห์ขอยิ้มใส่ในเฟซบุ๊กครับ
โอ้ย
แกเลิกยิ้ม
ดูยิ้มดูยิ้มดูยิ้ม
ฮะ
ดู
อะไรดิ
ทำไมมันยิ้มสยองเหรอ อ่ะ
มันเหมือนฝืนอ่ะมันเหมือนมันเหมือนเองฝืนยิ้มอ่ะ
ไม่ออกนะ
มีคนบอกว่าพี่ร้องเพลงเหมือนต้นฉบับเลยค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับมีแต่คนทักว่าร้องเพลงเหมือนโนอึลณัฐรัตน์เลย
จริงอะ
แม่
ต้น ต้นฉบับอะต้องนี่นะ ต้องนี่นะเพราะว่านี่ร้องเพราะกว่าต้นฉบับนะ
เออ
เอ้ย เอ้ย
เพราะต้นฉบับคือ
โนอึลณัฐรัตน์
อันนี้ค่ะ
อะไรนี่ใคร
โนอัตนัทลึน
โนอัตนัทลึน
spoil
อะไรนะ
โนอัตนัทลึน
บอย
แล้ว
โนอัพณัฐลึนนะครับผม
เขาบอกว่า spoil งานเชียงใหม่หน่อยมันจะมีอะไร
อุ้ย สบายเชียงใหม่เหรอทุกคนรู้ไหมว่าทำไม
เล่นฟัง
ทำไมเราถึงมาอยู่กันเนี่ยใน ห้องซ้อมอย่างเงี้ยทุกคน
นะครับวันนี้
ครับ
รู้ไหมครับ
สำหรับ meeting เชียงใหม่นะครับที่ spoil ได้ก็คือมีพวกเราทั้งสี่คนในงานครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วพวกเราก็จะมีการพูดผ่านไมค์ครับ
ยืนอยู่บนเวทีครับ
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีผู้ชมด้านล่างด้วยครับผม
อ่า อ่าใช่แล้วก็จะมีสองหนุ่มที่คอยสะบัดมืออยู่ครับ
อ่า
เอางี้ โคราชมีอะไรอ่ะเชียงใหม่มีอย่างนั้น
เอ้ย
อ่า
แล้วแต่เป็นในของภาคเหนือ
เอ้ยเรียกว่าเป็น culture ใช่ไหมของภาคเหนืออย่า
ยะ
ผมไม่ได้พูด
อย่า
ผมไม่ได้พูด
ก็แค่บอกเฉยๆแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีอะไรก็แค่บอกว่ามันมีเหมือนเหมือนกันแต่คนละภาค
ใช่คล้ายๆกัน
จะได้ก็มี
หืม
For the spoiler of fan meeting in Chiang Mai, for just saying that uh
อ๋อ
Same same in South East
if anyone that already watching uh the show in fan meeting in Korat นะ it will have the the same how to say the same culture the same แบบ
อ่า
same show อ่ะ in เชียงใหม่ but but in เชียงใหม่
อืม
เหมือนโคราชเราจะไปทำไมอ่ะเอ๊ะพี่คนนี้เขาช็อตอยู่สองรอบแบบนี้
culture
ไม่ใจเย็นๆนะ
ไม่เขาอยากคุยด้วยไง
อ๋อ
อยากรู้ด้วย
feel เพื่อน
มีใจ ดิพี่พี่ชื่ออะไรคุณพี่ชื่ออะไรคุณพี่ชื่อดาราลัสดานี่คุณพี่มีใจแน่ๆเลยผมรู้นะคุณพี่มีใจคุณพี่อย่าลืม
เอ้ยใจ
F ของด้วยเราเปิด F ของกันแล้วตอนนี้ F ได้เลยตะกร้าที่หนึ่งนะครับตรงนั้น F
ตะกร้าที่หนึ่งนะครับข้างหลังนะครับสำหรับโปรโมชั่นแรกนะครับเพียงสั่งซื้อสินค้าโปรแรกแถมฟรี
ครับผม ตะกร้าที่หนึ่งคือทัดดาวทัดใจใครไม่ทัดทัดไปเลยครับผม
ทัดดาวทัดทัดไปเลยคร
โอ้ย
ั
เก่งว่ะ
บ
หยอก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 
สำหรับตะกร้าที่สอง Invisalign
ตะกร้าที่สองอิวิทลายอ่ะ
เย้
เย้
แล้วตะกร้าที่สามคืออะไรอ่ะ
ยิ้มแบบแบบเยี่ยม
บัณฑิตจบแล้ว F
บัณฑิตจบแล้ว
อ่
ได้ครับ
นะครับ
า
Happy birthday to you Happy Birthday to you Happy birthday เอากลับมาแล้วจบ
อ่า
ร้องไม่ทัน
และตะกร้าสุดท้ายนั่นก็คือ
คือ
ใบขับขี่
ใบขับขี่
ไอ
ใบขับขี่ออนไลน์สั่งได้ตะกร้าที่สี่ครับทุก
สั่งได้
อ่
คน
ตะกร้าที่สี่ครับ
า สามารถ F กันได้นะครับผมทุกคน
จัดไปครับ บัตรนี้ก็ยังซื้อได้อยู่ตะกร้าที่
ยังซื้อได้
บัตรนี้
ห้าไปเลยครับ
อยู่
เชียงใหม่ใช่ไหม
ทุกคน
ซื้อซื้อที่ไหนครับซื้อที่ไหน
อีเวนต์ป๊อป
อีเวนต์ป๊อป
อีเวนต์ป๊อปนะทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะครับผม
ครับผมแล้วอย่าซื้อไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่า
เดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้
เดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้
ติ๊งไปคนครับใครมี
อีเวนต์ป๊อปน่ะ ไป search
เออ
ลิงก์ขึ้นมาปิ๊งปิ๊งนี่
ไหนลิงก์นะ
อ่า
We have still seat available for fan meeting in Chiang Mai นะ so you guys can buy it at Event Pop
วิทุกคน
เว็บไซต์
เสื้อขาวตะกร้าที่เท่าไหร่คะ
เสื้อขาวตะกร้าที่เท่าไหร่
ไม่มีเสื้อขาวจ้าเสื้อครีมเนาะ
ไม่มีเสื้อขาวมีแต่เสื้อครีมจ้า
อุ้ยช็อตเขาแรงกลับมากเลยนะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเนี่ยเขาจะช็อตกลับครับใครใส่เสื้อขาว
เดี๋ยวใครใส่เสื้อขาวนั่งอยู่หรือเปล่า มีกี่คนครับในภาพนี้
อุ้ย
เทียด
ใน เอ้ยยังยังไม่ได้ดูเลยดูยังน่ากลัวไหม
โอ้ยรีวิวพี่เบอร์แปดหน่อย
ยังเลยอ่ะ
รีวิวพี่เบอร์แปดนะครับพี่เบอร์แปด
พี่เบอร์แปด
ใครดูเบอร์แปดวะ
พี่เบอร์แปดพี่เบอร์
นี่นี่
พี่เบอร์แปดเอ้ยผมครับผมพี่เบอร์แปดครับผมเป็นกัปตันทีม
แปด
อ๋อ
อเมริกันฟุตบอลครับผมของโรงเรียนมาเจนต้าวิทยาลัยนะครับผมเย้
เย้ฝากซื้อได้นะครับ
เน้นคอนเน้นคอนเซ็ปต์ลงทุกนัด
ลงทุกนัดชนะหมด
ไม่ชนะเลยสักนัด
แฮ่
โน อะ บอสกล้าไปดูที่หยดหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ว่าไม่ได้ดูเลย
พี่พีกินข้าวยังครับกินแล้วครับ
ใครก็ได้เอาเสียงตะกร้าฟอร์ดลงขายทีได้เลยครับ เดี๋ยวฝากตะกร้าที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตรงนั้นเลยครับผม
ไอ้
ใช่ครับ
เคยเห็นคลิปคนจีนที่ขายของเร็วๆเปล่าชุบไม่ชุบจ่าชุบไม่ชุบจ่าชุบไม่ชุบจ่าชุบไม่ชุบ มันมีอันหนึ่งที่อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ครูครูนก
อ๋อ
เขาเรียกว่าสระอี
อาสระอี
ทออีที
ก็
ช่างมันเถอะ
ดี
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
เออเคยโอเคจากนั้นแหละ
อุ้ย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
เด็ก Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
เขาบอกว่า ขอ ซี เอฟ Dandy Boss หน่อยค่ะ
เย้ได้แล้วครับตะกร้าแรกคร
เออั
บ
ไหนขอตะกร้าหน่อย
ตะกร้าที่สิบ
ตะกร้าที่สิบ
จริงเหรอครับ
ดูมันยิ้มเลย
มันจะเก่งๆนิดนึงครับทุกคน
ก็เป็นจริงจริง
อยากเห็นบอสนำลีดค่ะ
น้ำลีด
มันจะดีเหรอครับ พี่ผมเมื่อกี้พูดแบบสยะ พูดแบบสยะปากอ่ะ
กลัวฟันหลุดมากเลยตอนนี้
ใช่
พี่พีชจิ้มแก้มโอนห้าร้อย
อะไรนะ
อ่า คิว อาร์ code จ้า โอนเลยเนาะ
คิว อาร์ code คิว อาร์ code คิว อาร์ code เอาก็เปิดจริงๆเปิดจริงได้ไหม
ตาลายยังคะ ยังเลยค่ะ
ตาลายยังคะ
ตาลายครับอ่านคอมเมนต์ไปไวเหลือเกิน
พี่บอสระวังโทรศัพท์ไหลค่ะ
เขาถามว่าพี่เสื้อกล้าม
ไหล ไหลไปไหนครับ
ฟอร์ดหายดีแล้วใช่ไหมหายดีแล้วครับผม
หายแล้วเหรอ
หายแล้ว
เป็นไร
ได้แล้ว
ทอนซิลอักเสบใช่
ความจริงใช่ไหม
เสี่ยวอูตะกร้าไหนคะ
เสียว
พี่เฮดลีดตะกร้าไหนคะ
ไม่มีตะกร้าครับ
อื
เสี่ยวอูเป็น
ม
benefit ครับ สั่งตะกร้าสองพร้อมเสี่ยวอูครับ
ตะกร้าสองคือใครตะกร้าสองคือพี่บอสนะ
ตะกร้าสอง อ้าว ตะกร้าสามครับ
ใช่ครับ ก็ได้ตะกร้าสามก็ได้
ครับ
ตะกร้าสี่ครับเลือกเลยหนึ่งสองสามสี่
ปุ๊บ โอ้ยอ่านไม่โอ้ยทุกคนใจจริงไม่ค่อยพิมพ์กันไม่ต้องแย่งกันพิมพ์
เฮ้ย มีคนถามว่าบอสอมอะไรอยู่คะ
บอสไม่ได้อมครับทุกคน บอสฝึกใส่รีเทนเนอร์อยู่ ให้โอกาสบอสหน่อย
เราก็
อยากเจอแล้วสิบเอ็ดเลยได้ไหม
เราเราก็ภูมิใจนำเสนอด้วยนี่
เออเออเย็บเย็บทั้งวัน
ฟอร์ดหยุดกรีดได้ผมจะไม่กรีด
มาถามว่าในนี้ใครเจ้าชู้สุด
ไม่มี
คน
ไม่มีใครเจ้าชู้เลย
ไม่มีใช่ไหมเออเนาะ
คนที่หล่อขนาดนี้
โอ้ยอ่านไม่ทัน <laughs>
คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
ไม่เอาทำเสียงว่าคนที่หล่อขนาดนี้
บอสไม่อ่านไลน์กลุ่มหรอคะ
เป็นของคุณนะ
เป็นของคุณนะแล้วเพลงก็ขึ้น
อ่า
ใช่ครับผมไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มครับ
ตอนนี้กลัวลิ้นเราหลุดออกจากปากมากใช่
ใช่ไหมมันจะหลุดมันพูดพูดอยู่มันหลุดเหรอไม่หลุดเหรอ
มันไม่หลุด มันไม่มีทางหลุด
ไอ้มันไม่หลุดเหรออ่ะพูดปกติแล้วกันเฮ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
เออ ใช่
ไม่ได้
มันไม่หลุด
ไม่ได้
หลุดให้เอาตีนยันหน้าเลย ขอโทษพูดเล่นเดี๋ยวโดนจริง <laughs> อย่า
บอลอย่าโวยวายลูก โอ้ย
วันนี้พี่พีทได้ cardio หรือยังคะ
วันนี้ cardio ไปแล้วครับเมื่อเช้าตื่นมาตอนเช้าแต่เริ่มถ่ายครับทุกคนผมพูดจริงไม่ได้ติงนางอะไรเลยไม่ได้ตื่นมากินข้าวเลย
เอ้ ย
ไหนขอดูพุงหน่อย
ครับ
โอเค
อืม
เชื่อ
ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
ตบมือ
ให้ผมเหมือนอมอะไรอยู่เหรอผมไม่ได้อมอะไรอยู่นะใครมีอมอะไรไม่มี
ในนี้ใครเด็กสุดคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมอืม ไอคนเด็กสุดก็ไม่ยกมือด้วยนะประเด็นนะ
คำถามต่อไปครับคำถามต่อไป
ฟอร์ดหยุดคือโอนเท่าไหร่ ค่าตัวผมแพงนะครับ
เท่าไหร่ครับ
โอนเลยค่ะ
โอนเลยโอนเลย
บอสพูดซอโซ่หน่อยแฟนคลับบอกบอสพูดซอโซ่หน่อย
เอามา
ซอโซ่
อ่า
พูดได้นะ
น่าเป็นคนเก่งนะจริงเหรอพี่บอส
เออครั้งแรกก็เนี่ย
ซอโซ่ทำไมมันจะพูดซอโซ่ไม่ได้เหรอนี่ไงซอโซ่
เออ อ่ะ
ซอสางเอ้ยชอช้าง
ได้
ชอช้าง
สอเสือ สอบอฤษี
ของานเปิดทีค่ะ
งานเปิด
ลูกค้าครับ
โอ้ได้
จ้างพวกเราได้ครับ พวกเรา
ใช่ครับ
อุ้ยแต่ว่าทุกคนก็เราก็ต้อง เอ้ยไม่พูดดีกว่าครับช่าง แต่บอกลูกค้าจ้างได้นะครับทุกคนเราอยากไปงานเปิดอยากจะรู้ทุกคนมากเลยครับ
ใช่แล้วครับผม
ฝากลูกค้าทุกคนด้วยครับให้
ให้
เฮ้ย
เฮ้ยทำด้วยทำท่าท่าอยู่ไหน
ยังไงนะ
ยังไงนะ
หนึ่งสองสาม
ให้ ให้
เสียงต้องแหลมหน่อยหนึ่งสองสาม
ให้ ให้
ไม่พร้อมจังหวะ หนึ่งสองสาม
ให้
อ่า ไม่รู้ก็อยากทำอะไรไปเรื่อยๆเฉยๆให้มันพร้อมกัน สักอย่าง อะไรวะ
น้องเอิญจิ้มแก้มโอนสองร้อยค่ะ
อ่าคิวโค้ดจ้า
ยาโคจ้า ไม่ได้กดนะ
เหนื่อยเนาะ
โอ๊ย
จริงดูมัน
เป็นครั้งแรกที่น้องฟอร์ดพูดว่าเหนื่อย พี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
โอ้ยอ่านไม่ทัน
เหนื่อยพูดเลย
ทุกคนขอเวลาหน่อยนะครับ
อยากทัชใจต้องทำยังไงคะ
โอ้โหน้ำก่อนครับ น้ำก่อนครับ
เอ้ยเป็นเป็นสไตล์
มีน้ำครับ
พอมันใส่ไปใส่มาแล้วมันรู้สึกมันแบบแห้งๆเนาะ
ฟ้อง
เป็นปกติใช่ไหม
ซ้อมอู้กำเมืองกันหรือยังคะ
ใช่ไหม
พี่บอสต้องอย่าไปโฟกัสมัน
มีใครอู้
เนาะ
ใช่
มีใครอู้กับเมืองได้บ้าง
อู้ได้กันเมืองอู้ได้เจ้
อู้กำเมืองได้กา
อู้กับเมือง
าอู้ได้ครับอู้ได้ครับ
พี่อู้กำเมืองได้กา
ฮะ อะไรเหรอ
มันแปลก
ไม่มันกลัว
ๆกูมันหลุดเหรอ ไม่ไม่หลุดหรอกอย่าไปสนใจ
ได้ครับอู้ได้กับเจ้า
อุบายกับเจ้า
อู้ได้กา มันพูดแปลกๆเนาะพูดแบบว่ามัน
เอ้ยทุกคนค่อยๆพิมพ์ทุกคนรีบพิมพ์อีกแล้วเนี่ย
พิพิธภัณฑ์โปเกมอนโนอึนไปถึงไหนแล้วคะ
โอ้ยังบิวไม่เสร็จเลยครับ
บอสพูดไม่ถนัด
พูดไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าให้
นางเอกเสียงชัดจังน่ารักมากคุณนี้
ฟอร์ดจิ้มแก้โอนห้าร้อยจับ
รักเนี่ย ถ้าถ้าให้รักเนี่ยโอ้โหถนัดเลย
สแกนจ้า
เราพูดไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าให้รักนี่ถนัดเลย
ซ้อมฟอนเล็บยังคะ
ตอนเล็บ
ขอจ้างทั้งสี่คนไปเต้นงานบวชหน่อยค่ะ
ได้จ้าคนละยี่สิบจ้า
ได้ครับ ถือเป็นงานเปิดรับเหมือนกันครับ เป็นงานบุญด้วย
อ่าเหมือนจะเป็น
ฟอร์ดอย่าพูดมันมันมันปลาแรดอุ้ย
มัน
โดนช็อตอีกแล้ว
ไม่เป็นไรความน่ารักของเธอมันเด้งโดด
มันมันไม่
ความน่ารักของเธอนั้น
เด้งโดด
ไม่พี่ก็อู้กับเล่นเหมือนกัน
เออพูดไปเล่นไปเล่นไปเล่นละ
นี่อู้กับเล่น โอ้จริงๆมันแบบ
มันจะได้ก็มี
มีคนบอกว่าขอโพสท่าน่ารักน่ารักทั้งสี่คนหน่อยค่ะ
น่ารักดีนะ
เท่าไหร่ถามแค่นี้
เอาเท่าไหร่
เฮ้ย
สองร้อยได้ไหม
วัยรุ่นเหล็กจัด
อ่ะคุยกันได้หน่อยคนละห้าสิบ
คนละมา คนละห้าสิบแบ่งกัน
อ๋อรู้สึกอย่างนี้แน่เลยเวลายิ้มใช่ไหมวัยรุ่นเหล็กนะ
อ่ะมา ขอท่าที่มัน combination จากสี่คนหน่อย
สี่คน
ยังไงดี
ที่มันฟิวชั่นกันอ่ะ
หัวใจใหญ่ หัวใจใหญ่
โอ้ย
ทุกคนเขาดูทันรอบหา
หัวใจไม่ใช่หัวพี่
หัวใจ
อันนี้
หัวใจของ
ระวังบังหน้าน้อง
หนึ่งสอง
อ่าท่าแรกไปแล้วท่าที่สองอ้าวอื่นคิด
อ่า อ่ะ
สี่ท่า
อ่ะคนละท่าคิดมา
คิดมา
เอาผมคิดออกอยากอยากต่อหัวกันต่อหัวต่อหัวกัน
อ่ะมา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  ต่อหัวต่อหัว
อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่นี่เอาหัวอย่างงี้ปุ๊บเอ๊ะจะเดะเอ๊ะจะเดะเอ๊ะ
อืม
เฮ้ยอยู่โต๊ะอีกฝั่งหนึ่ง
เอา
ได้ไหมยังไง
ต่อปะ
เออเออเออ ไอ้ยากเว้ย เอินเอินมันหัวหัวมันต้องนอนด้วยแนวนอนเออ
ได้ไหม เอ้ย
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
หนึ่งสองสาม capture โอเค
โอ้ย
เออ
อ่ะเร็ว
มันอยู่ล่างสุดนี่ก็หนักเหมือนกันนะ
อีกสองท่าคิด
อ่ะอีกสองท่า
กีตาร์วะ
ยิ้มไหม
เข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อน
ยิ้มไหม
แต่มันต้องเป็นท่าที่มันต้องฟิวชั่นกันสี่คน
โหยากเลย
อ่ะ ดอกไม้บานดอกไม้บาน อ่าโอเค
ทัดดาวทัดดาวหน่อยทัดดาวดิ
เย้
ทัดดาวทัดดาวไง
เฮ้ยดาว
ทัดดาว
ทัดดาวนี่ทัดดาวนี่อยู่อยู่เป็นดาวสองอันล่างดิ
อ่
อ่า
อ่านี่มันดาวสองอันบนติ
า
อ่ะแล้ว
อ่า
อ่า
แมนติแมนติ โอ้ยระวังระวังบังหน้าน้องทัดดาวดิ เออจะได้ก็บี อ้าจับไป
อ่า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปนะครับเดี๋ยวต้องสองทุ่มเลยเราจะลองซ้อมกันจริงๆสามหกทุ่ม
โหฮะ
ฮะ
สามหกทุ่ม
สักเวลาแว่นหายไปไหนแว่นอยู่นี่จ้า
สาม จะซ้อมไปเลยครับผมก็พรุ่งนี้หกโมงเช้าครับ
ใช่วันนี้เราจะมาซ้อม
บอสจิ้มแก้มตัวเองโอนหมดบัญชี อ่า
ทั้งบัญชีมียี่สิบ
โอนหมดทั้งบัญชี
ไม่แต่บัญชีนั้นเรามีอยู่ศูนย์
เพิ่งเปิดบัญชีมา
จะอะไร ดูหน้ามันเลย
ฟอร์ดรับปริญญาแล้วแถมไหมจ๊ะได้เลยอุ้ยน่าสนใจนะ
อะไร เออเอาพันตาน้องเอวมา
อ่ะเล็กสิทธิ์ไปอะไร
สวัสดีครับทุกคน
กล้ามพี่บอสมีขายไหมคะ
ไม่มีครับทุกคนไม่มีแล้วกล้ามหดหายหมด
ไม่มีขายเหรอ
ไม่มีกล้ามมาดิ
พาม
อืม
ตบให้
ช็อตแรงด้วย
อื่นๆเปิดผมโชว์แบบเท่ๆหน่อยค่ะ
มันขึ้นมาหมดแล้วทุกคน undercut อะ
เอ้
นี่
ย
เอ้ย
ย่า
ไอ้คือผมเล่นฟันจริงๆนะคิดว่าจะไม่เล่นนะเนี่ย
อืมจ้า ดีใจที่รู้ตัวเนาะ
มันรำคาญอยู่นะ
ฟอร์ดจิ้มแก้มน้องอื่นโอนห้าร้อย โอ้ ผมก็ไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตังค์นะขนาดนั้นหรอก
君の声
จุ๊บ มุ้ย
อ่าเปิดคิว
君の声が聞
อาร์ code
<laughs> ฟอร์รับปริญญาเอาแต่วงไหม ได้เลยครับ ผมขอได้ยินตั้งแต่หน้ามหาลัยมาถึงหลังมหาลัยแล้วก็ได้ยินจนทุก นั่นแหละ ไม่รู้
โอ้ยสงสารคนอายุเยอะหน่อยเนาะ
สามารถร้องเพลง ฮะ
นุนิว To Love
คืออะไรวะ
ด้วยกันสี่คนเพลงรักแท้ของนุนิว
อ๋อ โอ้ยนูนิวทูเลิฟงงเลย
ชื่อภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ชื่อภาษาอังกฤษ
อ๋อ โอเค จะได้นะ จะได้นะ
คำว่า
ร้องยังไงร้องไง
น้องไงนะอะไรอะไรนะ
เอ้ยมันอีกเพลงนี้วะ
ใช่ไหมใช่เพลงนี้ปะ
รักแท้
รักแท้รักคืออะไร
ที่ดังๆอ่ะ
โอ้ยคนละเพลงดิ
ใช่ไหม
อยากได้เธอนั้นรักแค่เธอ
รักแค่เธอเขา
อย่าเธอมันเริ่มทำน้ำอ่ะ
รักแค่เธอ
มันได้แค่คำว่าเธอดิ
ให้ให้เธอ
พีทบีบแก้มฟอร์ดพี่จะตั้งใจทำงานมา
โอเค สู้ๆนะครับ
แป๊บนึงครับอ่านสคริปต์ก่อน ฝาก <laughs> โอเค ทุกคนจ๋างานนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้มีแค่แบบ onsite อย่างเดียวเด้
ใช่
เอ๊
เราก็จะ
แล้ว
ะ
มีออนไลน์ด้วยเด้
ใช่
แบบเป็น
ใช่
ครับ
live stream อะไรอย่างเงี้ย กี่บาท เจ็ดร้อย
เก้าสิบบาทเท่านั้น
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทพูดไม่ครบเฉยๆมันก็หลักสิบอะ
อ่า
เพื่อบางคนที่อยู่บ้านอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดติดงานอะไรก็ตามสามารถดูโชว์พวกเราได้ณวันงานครับ
ไม่สะดวกมาหน้างาน
อ่ารอบรอบสี่โมงทุกคน
ผม รอบสี่โมงเป็นรอบเย็น
ใช่ครับ
กำลังได้ที่แล้วกำลังคลุกรุ่น
คุกรุ่นคือเครื่องกำลังสตาร์ทจะบึ้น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 
อ่า อ่า
ได้แล้วฮะ
บึนบึนเลย
ที่ไหนซื้อที่ไหน อีเวนต์บ๊อบใช่ไหม
ยินป๊อปครับผม
อีเวนต์ม็อบเหมือนกันครับผม
อ่า
ครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาอย่าลืมไปซื้อแล้วก็มาดูพวกเราทั้งสี่คน
ใคร อ่า
ใช่ส่วนใครที่อยากไปแอวเหนือในบรรยากาศช่วงปลาย
ได้นะครับ
รีบไปนะ
ปีอากาศหนาวๆ ก็ไปเจอพวกเราได้นะครับซื้อตั๋วได้ที่อีเวนต์บ๊อบเหมือนกันแต่ว่าที่นั่งยังว่าง
ไปเจอพวกเราได้นะครับ
ยังมีให้ทุกคนได้จับจองที่นั่งกันอยู่
ใช่แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อน
ตัวลาไปก่อน
ไม่ใช่ ขอตัวลาไป
แหม
เอาขอตัวลาไปก่อนครับ เราต้องไปซ้อมต่อแล้วครับทุกคน
โอเคครับ
แล้วครับบ๊ายบา
เจอกัน บ๊ายบาย
ย
see you thank you everyone บ๊ายบาย
เฮ้ยมีปรากฏปิดไม่โดนด้วยนะ
โอ๊ย